เออเออเออ โอเคโอเคมาละ เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองบีก็อตนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นั่นเองนะครับผมก็ขอโทษด้วยละกันนะ ก็นั่นแหละ เห็นขึ้นแล้วก็นั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองนะครับผมซึ่ง map ที่ผมจะมาเล่นก็คือ DOORS นั่นเอง Doors หมายถึง door ภาษาอังกฤษนะไม่ใช่ดอภาษาไทยนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยครับผมเดี๋ยวหนึ่งหาคนเล่นแบบ รอไป รอจนกว่าจะมีคนมาเล่นกับผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละ ก็รอไปผมก็เล่นมาเยอะอยู่พอสมควรนะ 84 ครั้ง ก็ได้อยู่แหละ อันนี้ก็คือชุดประจำกายผมนะ ชุดก็ประมาณนี้ โอเค ห้องนี้ก็มีคนเข้าแล้วก็เลยเข้าไปเลย เข้าดิไอ้สัส โอเคก็ส่วนอันนี้ก็ไม่ใช่หรอกเปลี่ยนฉายา เห็นว่า ฉายามันเอานี่แล้วกัน ก็เข้าไปน้องรัก รอไป ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนเนี้ยแม่งไอคลิปโคตรนานไอ้เชี่ย รีบเล่นสิเฮ้ย เออ อย่างนั้นไหม เข้าไปละ น้องรัก แล้วก็รอครับกำลังโหลดเนี่ยอันรอไป เฮ้ยมันนานจังวะเฮ้ย เออ โอเคมาละ ซึ่งโอ้โหโหลดกลับไปกลับมาเฮ้ยมันนานด้วย โอเคมาละ โอเคเริ่มมาโอเคก็ซื้อไม่ได้ซื้อหาเหวเลยมาก็รอเพื่อนไปซื้อมาอย่างหนึ่งก็คือไฟแช็กนั่นเองราคา 50กดกระดิ่งด้วยนะตอนเริ่ม จะได้เจอผีน้อยลง ลิ้นชักมีอะไรบ้างวัยรุ่นไม่มีหาเหวอะไรก็ไปดิ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวช้าไอ้สัตว์ เออไปน้องรัก หันซ้ายหันขวาหาของก่อน ไม่มีเงินอีกไอ้ห่าเอ้ยเว้ย เฮ้ยอย่าแย่งกูไอ้สัตว์ ไปต่อ โอ้โห ไปน้องรักตอนนี้ก็เป็นคนเดินตามหลังนะไม่เดินนำหน้าเผื่อเจอฉาก jump scare เงี้ยเกมนี้เป็นเกมจะเรียกว่าเกมผีหรือเปล่าเป็นเกมที่เราอยู่ในโรงแรมนะ ประมาณนั้นก็ไปน้องรักหาของไป อันนี้ก็คลิปหนึ่งก็ราคาความยาว19นาที45วินะก็ยาวอยู่ไปต่อเลยน้องรักหาของ หากุญแจเลยไอ้สัสหาเร็ว จะมุดเตียงทำเชี่ยอะไรเฮ้ยออกมาดิเฮ้ยเออ โอ้โหชอบมือชอบไปโดนมุดเตียงอะกูไม่ได้อยากมุด โอเคก็ขอตัดไปตอนที่เจอกุญแจแล้วนะ ไปเลย let's go น้องรัก โอเคก็ตัดมาละก็สรุปก็คือมึงหากันไม่เจอเอาจริงดิมึงวิ่งหากัน3รอบกูวิ่งมาแป๊บเดียวกูเจอ หาไปไอสัตว์ กูรออยู่ด้านหลังมึงนี่แหละ <laughs> มีใครสนใจกูเปล่า เฮ้ยกุญแจในมือกูมึงก็ดูสิปะ หาทำเชี่ย ดูดิเฮ้ยเพื่อนกุญแจอยู่ในมือ ไอ้เชี่ยดูด้วย ไอ้สัตว์ก็คือไม่มีใครสนใจก็รอจนกว่ากุญแจมึงจะเปล่งแสงสินะ เร็วเร็วเร็วชักช้าลีลาประตูที่7เจอเลย มืดไอ้หำไม่มีหาหิวอะไรก็ไปต่อดิน้องรักรออะไรล่ะ เฮ้ยทางนี้ไปไหน <laughs> ไอ้เหี้ยนับวันนับวันยิ่งหลอนขึ้นเรื่อยๆอยู่ในดอ <laughs> พอพูดคำว่าดอรู้สึกไงก็ไม่รู้เฮ้ย หาเจอไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยหาไม่เจอมึงเอาจริงดิเออกูไปเองก็ได้ มึงไม่ไปกันใช่ไหมกูจะได้ไปคนเดียว นี่ จำสูตรพี่ไว้นะน้องพี่มีสูตรมาบอกเดินตรงไปเลี้ยวแล้วก็เดินตรงแล้วก็จะเจอสวิตช์อยู่ด้านหน้า นี่เข้ามุดท่อไปน้องรัก บางครั้งมันก็จะเดินตรงไปแล้วก็เจอนี่ไงนี่ไงบอกแล้วสูตรพี่ใช้ได้ผล จะมาทำเชี่ยอะไรกันเยอะแยะไอ้สัตว์ ขึ้นไปร้อนด้านบนไป ตอนนี้ก็เดินไปน้องรัก จะพูดเยอะสักหน่อยนะเพราะว่า <coughs> พูดเยอะแหละ เสียงก็จะแปลกๆนะเฮ้ยมึงอย่ารีบดิสัตว์ตามไม่ทันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูมีเหี้ยอะไรบ้าง โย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 เฮ้ยมีหีบวะ ได้มา70 บาทไอ้เหี้ยกูเห็น3กองเหรียญนะเมื่อกี้เหรียญยังมี3กองไอ้เหี้ยทำไมกูได้กองเดียววะ ไปต่อเลยน้องรัก เฮ้ย เฮ้ยอย่ายืนเฉยๆดิเร็วรีบรีบรีบ speedrun speedrun เฮ้ยไฟพริบไฟพริบไอ้สัตว์ ไฟพริบมาปะเนี่ย มาปะเนี่ยไฟพริบ สรุปก็คือมึงมาไอ้เหี้ยลงนี่หรอเหี้ยเรียบร้อย หวังว่าจะไม่มีใครตายนะโอเคกูออกมาแล้วไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยไฟแช็ก50 บาทที่ซื้อมาต้นเกมมีประโยชน์แล้ว เคตามเพื่อนไปไอ้เหี้ยแล้วทางไหนอีก ต้องอย่างนี้ไหม เร็วเร็วเร็วไอ้สัตว์เวลาไม่เคยรอใคร ไอ้เหี้ยแตกหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้ไก่ มึงตายได้ไงวะ กูรู้ว่ามึงเป็นคนนำทางเดี๋ยวมันคงมี Robux มั้งเดี๋ยวมันฟื้นแหละไปต่อเลยน้องรักไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนรอก่อนก็ได้เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไปเลย let's go speedrun จัดตอนเนี้ยวิ่งแบบ สับสับตีนแตกเลยน้องรักหาของ ลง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 เร็ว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 ประตูที่18กูจะเปิดไปใช้ทำเหี้ยเปลืองชิบหายเก็บดิไป กุญแจเจอเปล่า เจอกุญแจแล้วกลับสิรออะไรล่ะโอ้โหไปเปิด เปิดสิเบิ้งเปิด อย่างนั้นไหมประตูที่20ต่อเลยน้องรักหาของ สรุปก็คือกูไม่ได้ทำหาหิวอะไรเลยเดินตามอย่างเดียวประตูที่23หรือเปล่าโอ้โหไฟพริบไฟพริบประตูที่23อันเนี้ย23ฮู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 เฮ้ยสัตว์มึงจะเกิดมาทำเหี้ยอะไรคนละตู้คนละตู้เข้าเลย อันนี้ก็คือชื่อตัวไม่รู้กูจำชื่อไม่ได้แต่ก็ขึ้นให้แล้วนะเมื่อกี้ก็อันนี้ขอเร่งเวลานะครับเป็นเวลา 1.1 วิจะเดินเร็วกว่าเดิมปกติสักเล็กน้อยไม่เล็กน้อยก็เยอะอยู่แหละ ก็ทำให้มันเกมมันเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เวลาคลิปวิดีโอมันสั้นด้วยนะก็ดีอยู่แหละไปน้องรักประตูที่25หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ก็ต่อเนื่องสิครับไปเลยไอ้เชี่ยไม่มีอะไรจะพูดเลยนะรู้สึกว่าแบบพูด เฮ้ยประตูที่แล้วประตูที่อะไร26ต่อไป27น้องรัก ไอ้เหี้ยด้านหน้าไปเต้เหี้ยวะโอเคไปด้านล่างก็ไปด้านล่าง เร็วเร็วเร็ว อย่าชักช้าอย่าชักช้าไอ้สัสถ้าผีมึงมามึงโดน กวดเรียบเลยนะเว้ย สรุปก็คือกูได้มา125 บาท เฮ้ยขอหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงเอาเงินทำไมหมดวะเฮ้ยแบ่งกูบ้างก็ได้ไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ย ด่านที่ประตูที่29ก็ลิ้นชักตรงนี้มีของเลยนะอย่าลืมฟาร์มกันด้วยล่ะสำหรับใครที่มาดูนะก็อาจจะมีโอกาสเจอไม้กางเขนบนโต๊ะที่เป็นแบบ โต๊ะเมื่อกี้นี่แหละมันจะมีโอกาส โต๊ะเมื่อกี้แหละที่มันมีโอกาสเจออยู่นะเฮ้ยแม่งไม้วะเนี่ย มันมาอีกก็เข้าอีกดิครับรออะไรล่ะตัวเดิมนะตัวเดิมนะไปต่อ ส่วนห้องนี้ก็คือเป็นกลไกปริศนาอะไรสักอย่างให้วางรูปภาพตามกรอบนะให้มันเท่ากันนะแล้วประตูจะเปิดประมาณนี้ เฮ้ ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วเพื่อนแบกกูเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกู ให้กูเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ กูไม่ได้ช่วยเพื่อนแต่ไปกับเพื่อนได้รอดด้วย ประตูที่อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ต่อไปไอ้เหี้ยเพื่อนมึงเป็นคนเสี่ยงนี่หว่าไอ้เหี้ย ไป ต่อไปที่เราจะเจอน่าจะเป็น ชื่อว่าอะไรวะนะไม่แน่ใจจำชื่อมันไม่ได้ว่ะไอ้ผีตาเดียวเนี่ยไม่ได้เล่นดอนก็นานอยู่พอสมควรนะก็ถ้าห้องโถงเป็นทางยาวและมีลูกตาโอเค ซีกหรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะใช่เขาว่าซีกมั้ง แล้วก็มาแล้วกับซีกโอ้โห ความเร็วขอเร่งเลยนะเพราะเสียงมันแสบดากมากก็เร่งไปเลยน้องรักโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งติดนู่นติดนี่เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยอันนี้เร่งความเร็ว 1.9 นะไม่ได้เร่งความเร็วเป็นคูณ2นะถ้าคูณ2นี่มึงเร็วกว่านี้อีกก็เลยเอา 1.9 พอโอเคมาก็สรุปก็คือรอดทุกคนนะก็นั่นแหละ ไปเลยน้องรักหาต่อ มาดูซิว่าจะรอดถึงประตูที่เท่าไหร่ ส่วนหลังๆเนี่ยประตูเนี่ยมันเริ่มเล่นโคตรจะนานเลยนะ10 นาทีไอ้เหี้ยไม่ถึงหรอก10 นาทีมันน่าจะแบบ สักประมาณ5 นาทีมั้งโอเคเปิดมาโอ้โหไม่เจอผีเจอเงินครับน้องรักได้มาเพิ่มอีก25 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อกี้มี40ใช่25 บาทไปต่อเลยน้องรัก ไอ้เหี้ยเร็ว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 เวลาเป็นเวลาไม่เคยรอใคร เฮ้ยไอสัตว์แม่ง สรุปเพื่อนแม่งได้ไฟแช็กไฟแช็กกูจะมืดแล้วเพื่อน มึงให้กูเถอะไอสัตว์ห้องมืดหรือเปล่าไม่ เฮ้ยอะไรอะ มึงจะจอดกันดิเฮียกูเสียเสียงนะเว้ย เฮ้ยมาไอสัตว์มันมามุดดีรอเชี่ยอะไร มันมาแล้วเย็ดเคไปแล้วไอ้เฮีย มาไวไปไวซะจริง ผีตัวนี้ ตอนนี้ก็ไปต่อนะน้องรักโอ้โหมืดไอ้เหี้ยไฟแช็กจะเบิดแล้วไอ้เหี้ยดูมืดไฟแช็กดิเฮ้ยไอ้สัตว์อยู่ไหนหมด แล้วไฟแช็กกูมึงก็ดับในห้องมืด ไอ้เชี่ยไม่อยากนึกสภาพเฮ้ย ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์กูไม่ค่อยชอบที่มืด ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยเลยเฮ้ยแสงสว่างไอ้เหี้ยทำไมสว่างวะด้านหลังกูต้องมีไฟแช็กแน่ๆเลยเพื่อนมึงอยู่ด้านหลังกูใช่ไหมเฮ้ยอยู่ว่ะเหี้ยเปิดไฟดีเหี้ยไฟแช็กมีไว้ทำเหี้ยอะไร สรุปก็คือมึงใช้เทียนเนี่ยนะไอสัตว์ไฟแช็กก็มีไอไฟมันดับไอเหี้ยไม่ได้ไฟถึงไฟแม่งเป็นอย่างงี้เฮ้ยนี่ไงห้องเรืองแสงแบบนี้สิวะ ไอเหี้ยแล้วแม่งเขาวิ่งไปก่อนกูไอสัตว์ ไอเหี้ยแล้วมึงปล่อยกูทิ้งกับใครเนี่ยไอเหี้ย รอก่อนรอก่อนน้องรักกำลังไปตอนนี้ สับตีนแตกเลย ด่านต่อไปก็คือด่านบอสนั่นเอง เห็นนั่นหรือเปล่าน้องรักเห็นนั่นหรือเปล่าดูนั่นสิไอ้เหี้ย นั่น ไอ้เหี้ย มาแล้ว บอสฟิกเกอร์หรือเปล่าใช่ชื่อว่าฟิกเกอร์ไป บอสตัวนี้วิธีการแก้หรือวิธีการเอาตัวรอดจากเขาก็คือการดั้งนั่นเองมันจะมีปุ่มย่ออยู่ตรงนี้นะเห็นไหมข้างๆเนี่ย ซึ่งวิธีการหาสมุดก็คือให้เรามองสูงๆไว้นะสีของสมุดก็จะแตกต่างจากสี ที่ไม่ใช่นะสีที่ใช่ก็คือสีมันจะดูเข้มกว่านะส่วนสีที่มันไม่ใช่สมุดที่เป็นตัวเลขที่มันมีให้ไว้เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์จุดกระตุกไอ้สัตว์มันจะมาหากู ไอ้เหี้ย มึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดไอ้เหี้ยมันมาแล้วมึงเห็นปะนะไอ้เหี้ยหยุดบั๊กสักทีไอ้เย็ดเคเก็บแตกท่านวิ่งมาเมื่อกี้กูว่าน่าจะระเบิดคู่ไปไปไปน้องรักโอ้โหไอ้เหี้ยโบ โบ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 เพื่อนมึงหาสมุดไปเลยนะไอ้เหี้ยมันมาแล้วกูขึ้นก่อน เจออีกหนึ่งอันอะไร คลิกทันไอ้เหี้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลข6ในกระดาษมีเหี้ยบ้างตอนนี้มีเลข6กับ มีเลข6กับเลข9หรือเปล่าใช่มีเลข6กับเลข9โอเคน้องรักเลข6กับเลข9มันมาเนี่ยสรุปก็คือเอ้ยนี่ไงเจออีกเล่ม ข้าวหลามตัด8เย็ดเคหาต่อไอ้สัตว์ โอ้โหสรุปก็คือกูแม่งไม่เจอหาไปไอ้น้องรัก ไอ้เฮียแม่งไม่มีอย่าบอกว่ามึงต้องให้กูไปหาล่างไอ้เฮียเอ้ยนี่ไงเล่มหนึ่ง กากบาท เลข6ตอนนี้มีเลขเชี่ยอะไรบ้างนะ ตอนนี้มี6มี6 9 6 9 6หรือเปล่าใช่696ตอนนี้มี696นะส่วนไอ้สามเหลี่ยมกับดาวไม่มีตอนนี้ซึ่ง พยายามพิมพ์เข้าไปในช่องแชทนะว่า ตอนนี้มี6แล้วก็นั่นแหละพิมพ์ไปน้องรัก6เว้นวรรค9 6เว้นวรรคไอ้เฮียสรุปก็คือกูพิมพ์ผิดนะไอ้เฮียมันมี9มันมี5ตัวใช่ไหมเมื่อกี้กูพิมพ์4ใช่ไหมแล้วไม่อีก2ตัวกูเอาเลขมาสลับกันเว้ยซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กูงงกับตัวเองเหมือนกันว่ากูพิมพ์ได้ผ่านตรงไหนวะโอเคขอตัดไปตอนที่หาเจอครบแล้วล่ะโอเคตัดมาละเรียบร้อยไอ้สัตว์มาแล้ว The Bag ของเรา รูปดาวเร็วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไม่อยากเปิดประตูแล้วมึงอะโดนประตูหนีบแตก ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเปิดประตูของ ด่านที่50นี่นะแล้วเพื่อนไม่ยอมเข้ามาสักทีประตูก็จะปิดแล้วเพื่อนก็จะตายเลยนะก็นั่นแหละก็ระวังกันด้วยแล้วกัน ก็คือ6 5 9 6 2สรุปก็คือกูเอาเลข6กับเลข9สลับกันก็นั่นแหละ เล่น้องรักโอเคก็ผ่านมาแล้วกับด่านที่50ก่อนนั่นแหละไปต่อ น้องรักโอ้ยพอผ่านด่านที่6เอ้ย พอผ่านด่านที่50แล้วมันก็จะมีร้านค้าของ Merchant หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะจำชื่อไม่ค่อยได้นะของ ABC นี่ก็คือผมมีเงินอยู่330บาทซึ่งซื้อกุญแจกระโหลกไม่ได้ก็เลยซื้อกิฟต์มา1อัน แล้วก็ไปให้ไปเลยน้องรักกูรวยไอ้สัตว์เปไปแค่10บาทเองเปใส่หมด ใส่ไปใส่อีก เฮียแล้วกูก็ได้ achievement มาแบบงงๆพริตอะไรวะเนี่ยพริต diamond นะไม่พริตอะไรสักอย่างช่างแม่งเถอะไปต่อสรุปก็คือกูได้ไฟแช็กมาแล้ว yes ไอ้เหี้ยโบด่านที่54ไปต่อครับน้องรัก อันนี้ก็มาได้ เกินครึ่งทางแล้วไปต่อเลยน้องรักไม่หมายถึงคลิปวิดีโอนะแต่ถ้าแบบในเกมเนี่ยก็ยังไม่ถึง ก็ครึ่งทางแหละครึ่งทางแบบครึ่งทางมอจะ60แล้วไปต่อเลยน้องรัก 57ต่อไป58ไปต่อไอ้เหี้ยหวังว่าจะไม่เจอผีอีกนะเริ่มรำคาญแล้ว เสียงฝนก็เหมือนกัน เสียงเกมผมไม่น่าเปิดดังเลยพอเอามาทำเป็นคลิปนะมันต้องมาปรับให้มันเบากว่านี้ไอ้เหี้ยเกมดอเสียงมึงเบาเสียงมึงดังเกิน เผลอๆถ้ามันไม่มีใครดูจริงนะ Roblox เนี่ยเผลอๆอาจจะไปทำ RV เหมือนเดิมก็ได้นะใครไปรู้ อาจจะทำเล่นหลายเกมอยู่นะและไอสัตว์ด้านล่างอยู่ไหนนี่สูตรเดิมครับลงมาด้านล่าง เอ้ยมาดิสัตว์มาเร็วๆเดินไปด้านล่างเลี้ยว เดินตรงไปแล้วก็จะเจอคันโยกนี่ไงสูตรนี้ใช้ได้ตลอดครับน้องรักขึ้นไป ไอ้เหี้ยห้องมืดไอ้สัตว์เร็ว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 ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยไอ้น้องรักแล้วสรุปก็คือผิดด้านไอ้เหี้ยอีกด้านหนึ่งไอ้สัตว์ เออด้านนี้ไหมเออหุยเมื่อกี้นี้แจ็คนะครับผมแจ็คโอกาสเจอในทางนี้ผมว่ามันน้อยนะแล้วพอถ้ามันโผล่ในห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องมันจะเป็นเลือดนะครับซึ่งไอ้เหี้ยโคตรโคตรเหี้ยเลยโคตรหลอน ไม่หลอนหรอกแป๊บๆแล้วก็หายไป ว้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ยครั้งแรกจริงๆนะที่เจอแจ็ค ตรงทางเปล่าๆแบบนี้ปกติจะเจอตรง ตู้ในตู้นะถ้ามันจะมีเสียงเคาะ3ครั้งปุ๊บแจ็คมันก็จะแบบ ทักทายเรานะว่าแบบเฮ้ยนายมาเปิดประตูสิเรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เกมนี้มันมีเกมผมมีเกม jump scare ของ Roblox อีกหนึ่งเกมนะที่มันดูไม่ค่อยเป็น Roblox นะซึ่งมันเหมือนเกม อื่นซะมากกว่านะมันดูเหมือนอะแต่มันก็คือเกม Roblox ซึ่งไอเกมเช่นนี้ก็นะก็คนไหน แบบกลัวผีก็อย่าดูแล้วกันนะคลิปต่อไปนะถ้าคลิปนี้มันมีคนดูจริงๆนะก็ไปต่อเลยน้องรักไอ้เหี้ยมุดเตียงน้ำเชี่ยอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยกูไม่ไหวกับการมุดเตียงเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะทุบเตียงทิ้งไอ้สัตว์มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเก็บชิบหายไอ้เหี้ยไหวพริบทันนะไอ้สัตว์ โอ้โห ตอนแรกกูคิดว่ากูมุดเตียงเล่นๆที่ไหนได้ผีมาต้องมุด สรุปก็คือกูรอดได้ไงก็ไม่รู้ไปต่อเลยน้องรักด่านที่อะไรกันแล้วก็ไม่รู้ ด่านที่66โอ้โหยอันนี้ก็ลงห้องพยาบาลนะครับผมไอ้เหี้ยมุดเตียงทำเชี่ยอะไรอีกออกมาไอ้สัตว์ เอออย่างนั้นไหมไอ้เหี้ยมุดอย่างเดียวอันนี้ก็ถึงด่านที่66แล้วนะครับผมก็นั่นแหละ หาของแบบ หาคน โอ้ yes sir ห้องพยาบาลมันก็ เพื่อนมึงไม่รอกูเลยไปต่อดิน้องรักไอ้เหี้ยห้องมึงไม่เปิดเอาจริงดิเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ห้องไหนห้องนี้โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอสีเกล เดี๋ยวก็เจอสีก็ไอ้เหี้ยไฟแช็กกูหมดอีกไปต่อเลยน้องรัก อันนี้แหละหลังจากนี้แหละจะชิบหายของแท้ซึ่ง ไม่รู้ว่าผมไม่ทำยังไงให้ตัวเองเข้าผิดประตูนะก็ไปรับชมความชิบหายได้เลย หลังจากทางยาวสุด ลูกหูลูกตาเนี่ยไปเลย let's go ใช่เพื่อนย่อครั้งสุดท้าย yes ไปเลยน้องรัก อยากพร้อมตายยัง ไอ้เชี่ย มาแล้วเพื่อมาแล้วโอ้โหยอันนี้แหละ รอบแรกอะวิ่งถูกนะแต่รอบสองประตูมันบั๊กเว้ยทำให้ผมเห็นแสงเนี่ยตอนแรกงี้ใช่ไหม รอบสองนี่ไงตอนแรกอะผมเห็นมันเป็นแบบ มีแสงนะผมก็เลยเดินมาทางนี้สรุปก็คือไม่ใช่ผิดห้องแล้วกูก็แตกไอ้เย็ดแค่ ครูบีเป็น คุณถูกฆ่าโดยฟิกเกอร์คุณพยายามยากเกินไปแต่ประตูมัน เกิดใหม่ก็โอเคก็ขอปิดคลิปเพียงนี้นะครับผมก็นั่นแหละเอ้ยเพื่อนเป็นกำลังใจให้นะเพื่อน ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัตว์ โอเคก็ขอกล่าวปิดคลิปเพียงนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่น Roblox Map DOORS นะครับผมก็นั่นแหละ <laughs> ก็ขอปิดคลิปเพียงนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Up on dirty money, I gave it a curve back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you running y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't on a nigga now. Voodoo.